นี่สวัสดีครับ ทุกคน ตอนนี้ เรา มาที่เยอรมัน เพราะว่ามันมีงาน ไทยพี่โดมนะเขามา เนี่ย ก็เลยมาดูพี่โดมฮะโอ้โหบรรยากาศประเทศเขานี่คือ ดีอ่ะดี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  ที่เที่ยวเยอะ ดูสภาพแล้วแบบ ซัมเมอร์นี้น่าจะสุดยอด ตอนนี้เรากำลังดู GPS อยู่ว่างานไทยเขาจัดที่ไหนไหน
เหมือนแบบว่างง
พี่หันหัวไป ดูก่อน เราต้องหันหัว จะไปไอ้ที่เขาจัดไอ้
โมโทไลอยู่ตรงไหนคะที่โดมปกรณ์ลัมมาค่ะ
ลูกโป่งใช่ไหมครับที่เขาจัดงานโดมใช่ไหมครับโอ้ขอบคุณมากครับผมขอบมาก
อ๋อขอบคุณ
เจอคนไทยเจอคนไทยรอดตายไป อ๋อนี่ไงที่มีลูกโป่งไง โอเค เราซื้อตั๋ว
อ๋อที่
กันมาเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เรา ซื้อตั๋วกันมาเรียบร้อยแล้วนะ เรามารอดูว่ามันเป็นยังไง มาจากเดนมาร์ก ไปนี่ไง งานไทย คนเขาเรากำลังมองดูแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ มางานโดมครับ เอาบัตรจองในอินเทอร์เน็ต
ที่จองกับ
ของ ชื่อ
คุณแพ
อาช
อะไรคะ
ทใช่ไหมคะ VIP 3ใบ
ยาค่ะแพทค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่มาแค่สอง
แต่มาแค่
แต่ว่าแล้วแต่ว่าก็เอามาก่อน
แต่ก็เอามาสามก่อน
อ๋อโอเคค่ะ
ครับ
เอาไปจ้ะ
อ๋อนี่ได้ นี่นะครับครั้งแรก มาเที่ยวมาจากเดนมาร์กกัน
ยินดีต้อนรับนะ
ค่ะสวัสดี
ครับผม
คะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใส่เลยใช่ไหมครับ
ใส่เลยค่ะ
ครับผม
มีไวน์ขาวให้
ค่ะ
แล้วก็โพเซโคให้
อันนี้จะเอาไปสับ
ใบละขวดจะเอาอะไร
ค่ะ ไวน์ขาวดีกว่าค่ะ
เอาใบขาวนะคะ
ครับ
อันนี้จะเอาไปสามใบเลยเหรอคะ
เอาไปเลยค่ะเอาให้พี่เขาเพราะว่า
ใช่ครับ เอาถือไว้ ถือเหรออันนี้ให้ถือใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ไปแลกอาหาร
เอาไปแลกอาหาร
อ่าครับ
มาเลยค่ะ
ครับผม
เชิญค่ะ
ครับ ดูบรรยากาศในร้านครับ พี่โดมเสร็จก็คาราโอเกะต่อเลยใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อ เป็นเวที เออว่ะ ได้ครับได้
สบายดีกันนะครับทุกคน เอาไหนใครมีความสุขขอเสียงดังๆให้กันหน่อยเร็วมา วันนี้มาจากเมืองไทยนะครับมาไกลเลยก็ ตั้งใจนะครับมาหาทุกคนเมื่อวานเล่นที่เบอร์ลินไปสนุกมากเลยวันนี้หวังว่าเรามีช่วงเวลาที่ดีด้วยกันนะจ๊ะนะดีไหมใครอยากฟังเพลงอะไรขอขึ้นมาได้นะครับวันนี้ก็ เป็น <laughs> เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ ขอบคุณครับ วันนี้ <clears throat> ต้องบอกว่า อยากให้ทุกคนมีเวลาที่ดีนะครับอย่างที่บอกกันขอเพลงอะไรมาได้ ถ้าเกิดโดมร้องได้ก็จะร้องให้เต็มที่แล้วก็มีเพลงจากเมืองไทยมาถึงจ๋า
พี่โดมไม่ใส่ชุดกีฬามาเหรอ
เอางั้นเลยเหรอ โหหนาวงี้โหดหมดเลย
อยากดูแบบโบราณนั่นแหละ
วันนี้ถึงแม้จะเป็น Meet and Greet กับมินิคอนเสิร์ตนะครับแต่ก็เดี๋ยวเราใช้เวลากันให้เต็มที่ใครอยากถ่ายรูปก็ ถ่ายกันได้เดี๋ยวเรามีจัดเป็นมุมถ่ายรูปไว้เนาะแล้วก็ ใครจะให้เซ็นให้อะไรได้เลยนะครับแล้วก็ร้องเสร็จก็ยังอยู่กันแถวนี้นะครับอยากฟังเพลงอะไรขอกันมาได้สนุกสนุกกันก่อนหรือว่าเอาเพลงอะไรกันก่อนดีช่วงนี้
สนุกเลยพี่
ลุยกันมาเลยมา
ลุยกันเลยค่ะ
แล้วแต่พี่โดมเลยค่ะ
โบลักสีดำค่ะพี่โดม
ผมอยากดูสองมือสูงๆขึ้นมาหน่อยได้ไหมช่วย ไม่ดีไม่ดีขอยิ่งเบื่อ สุดยอดเลยเอาสองมืออีกทีมา ขอดูสองมือหน่อยครับโบ ยังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยทำไงดีทำไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจจริงๆไอ้ที่ฉันยังไงดี ยังขอบคุณครับพี่
อยากดูแบบโบราณนั่นแหละ
เป็นไงบ้างครับข้างหลังเป็นไงกันบ้าง ขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่ โอเค เดินรอบงานเลย เดี๋ยวให้เชิญพี่เจ้าของขึ้นมาร้องด้วยกันก่อนมา นี่ทางนี้ครับพี่ทางนี้ครับพี่ อายไหมพี่ โอ้สวยเลย อ๋อโอเค ยืนที่ดาราสาวท่านหนึ่งอันถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปก่อน จริงเหรอ ใจคอได้ใส่มาจริงๆครับพี่ พี่แพตตี้ร้องเพลงได้ไหมจ๊ะ ได้ไหม หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือผมขอเป็นนกเขาครูรักแทนเลย หนักเลย เอางี้เดี๋ยววันนี้มีหนึ่งเพลงที่ไม่ใช่เพลงโดมนะครับ กุหลาบเหรอฮะอ๋อกุหลาบกุหลาบนี่ เอาไหม กุหลาบให้พี่แพทโซโล่หนึ่งเพลงดีไหมฮะ ผมร้องไม่เป็นนะทีพี่กุหลาบเนี่ย กุหลาบไหนนะพี่นะ ให้โดมร้องก่อน
แต่พี่โดมร้องไม่ได้
ลองไม่ได้เลยครับ อะไร ชอบเขาถามผมด้วยตั้งใจว่าร้องไม่ได้เลยไม่ได้เขาร้องไม่ได้จริง ตั้งใจเอาเพลงหนึ่งมาให้แล้วกันผมตั้งใจเอาเพลงหนึ่งมา เอาไหมกุหลาบแดงเหรอฮะ ไม่เป็นเลยพี่แพทร้องไหมพี่แพทร้องสักเพลงไหมฮะ เอาไหม ผมอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจให้พี่เลยอะ
ดีกว่าพี่ยิ่งรักเธอ
เอางี้ร้องเพลงเป็นกำลังใจให้ทุกคนรวมถึงพี่แพทดีกว่าดีไหมครับแล้ววันนี้เดี๋ยวขอถ่ายรูปหนึ่งรูปนะขอกล้องงานด้วยครับกล้องงานด้วย ชุดดำนะครับชุดดำ จริงๆต้องตบมือให้แม่งานของเราด้วยนะครับตบมือให้พี่แพทหน่อยนะครับ ขอบคุณพี่แพทมากนะครับวันนี้พา ผมมา ที่ฮัมเบิร์กนะครับ โอเค ไม่ใช่เพลงโดมแต่ว่าชอบเพลงนี้แล้วก็ผมว่าเพลงนี้มันให้กำลังใจดี ก็ช่วงนี้
อานนท์ด้วย
เอาไป
นายอานนท์
ไม่ถ่าย
เดี๋ยวหลังจากตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากจะถ่ายจริงจังนะเดี๋ยวมีนะครับมีกล้องงานด้วยใช่ไหมตรงไหนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวใครจะถ่ายรูปนะครับ
เป็นเรื่องใหญ่ หากเรียนจ้าจะดีกว่าไหมฉันมันเข้าจะแต่จริงจ้าฉันมันต้องไป
อ๋ออานนท์เห็น ฮายอานนท์ สวัสดีค่ะพี่วินัยใช่ไหมคะ
อะไรบ้าเปล่าแกชื่อบอม
แกชื่อบอมเหรออ๋อสวัสดีค่ะพี่บอม แฟนเก่าพี่บีใช่ไหม
มีไหน
เมาค่ะไม่รู้เรื่องค่ะ
ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันในทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม เอาช่วยบอกดังๆมา อย่ามาที่ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าหรือไรจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เอาเปลี่ยนไป ไปเลย อย่ามาที่ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้า
สนุกมาก
จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เอาเปลี่ยนเป็นจ้าจะดีกว่าไหมฉันมันต้องแต่เธอจริงจ้าฉันก็ต้องไป ขอบคุณนะทุกคนเลยนะ ไม่ต้องอยู่บนเวที เดี๋ยวร้องด้วยกัน ข้างหลังใครนั่งอยู่ช่วยลุกมาข้างหน้าหน่อยได้ไหมครับช่วยลุกขึ้นมาหน่อยได้ไหม โดนนะครับจริงใจ ขอดูหน่อยได้หน้าตาอย่างเงี้ยคุณไม่กล้าหัวใจ ขอดูได้ไหมไม่เคยในใจเราไม่รู้ก็ไม่รู้แต่ ถอด ไม่รู้ โอ้มาแล้ว ว้าว คนไทยคนไทยขอเสียงดังๆหน่อยเลย
เป็นวิดีโอนะไม่ต้องกด
ขอมือสูงๆ
ไม่ต้องกด ไม่ต้องกดนะไม่ต้องกดแค่ถ่ายเฉย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เปรี้ยวที่สุดเปรี้ยวที่สุด ร้องไม่ได้ไม่เป็นไรช่วยกันเต้นนะมา
ก็จบเป็นที่เรียบร้อย ก็มีแค่นี้ มาเที่ยวที่เยอรมัน แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะจัดข้างนอก ก็แอบมีหนาวนิดนึง ดีนะที่มีผ้าห่มอยู่แถวนั้น ก็เลยหยิบมา ผมก็ไปตามพี่สาวไม่ได้อะไรมากมาย พี่สาวเขาอยากดูโดม ก็เลยมาเก็บประสบการณ์ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ พี่โดมก็ยังดูหล่อเหมือนเดิม วัย 90 มันก็เป็นบรรยากาศที่โอเคที่ เข้าไปได้สัมผัสใกล้ๆ แบบไม่ถือตัว น้อยมากที่เมืองไทยจะทำได้แบบนี้ ขอบคุณมากครับ